สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องดอสรถไถตุ๊ดซิ่งนิวฮอลแลนด์วันนี้น้องดอสจะมาแนะนำรถไถนิวฮอลแลนด์รุ่น ที ที สี่จุดหกห้า ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นเครื่องดีเซล มาพร้อมแรงม้า หกสิบห้า แรงม้าค่ะลูกค้า สาม สูบมาพร้อมกับเทอร์โบ after cooler ค่ะลูกค้าค่ะ สี่จุดหกห้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกรองอากาศแบบแห้ง สอง ชั้นและกรองแก้ว มีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเพื่อกรองตันด้วยนะคะ ลูกค้า สี่จุดหกห้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมหางหลังที่แข็งแรง ยกน้ำหนักได้ถึง สองจุดห้า ตัน หรือภาษาบ้านๆก็คือ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมจ้า ระบบเกียร์คันนี้นะคะ ลูกค้ามีทั้งหมด แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังค่ะลูกค้าขาถ้าลูกค้าคนไหนสนใจรถไถนิวฮอลแลนด์นะคะลูกค้าทางบริษัทนิวกาญจน์แทรกเตอร์เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้จ้ะแถมอุปกรณ์หน้าหลังให้ สอง ชิ้นไปเลยจ้าลูกค้าขาของแถมก็จะมีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาทให้นะคะ ลูกค้าขาพร้อมฟรีค่าแรงค่าเดินทางช่างในการเช็คระยะให้ด้วยจ้ะและฟรีจัดส่งรถถึงบันไดหน้าบ้านไปเลยจ้า ลูกค้าคนไหนสนใจออกรถไถนิวฮอลแลนด์สามารถติดต่อที่น้องดอสรถไถตุ๊ดซิ่งได้เลยนะคะ ลูกค้า วันนี้น้องดอสไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย